สวัสดีครับ ผมแอดมินภูมินะครับ จาก StopboxStudio วันนี้จะมาสอนการทำภาพถ่ายธรรมดาอย่างนี้นะครับ ให้กลายเป็นภาพแนววินเทจแล้วก็เป็นใส่มุกเสี่ยวๆไปด้วยฮะ มันจะออกแนวอารมณ์ประมาณว่า ผมเป็นสายลม ถึงแม้ คุณจะมองไม่เห็นผม แต่คุณรู้สึกได้ใช่ไหม ว่าผมไม่ได้หายไปไหนอีโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเขินจังเปิด Photoshop ขึ้นมาขั้นแรกครับจะช้าไปสักนิดหน่อยนะ Photoshop เครื่องผมมันเก่าแล้ว แต่ว่า โอเคครับ ยังพอใช้ได้ เราเก็บเงินไว้สร้างครอบครัวกันดีกว่า โอเคครับ เราเข้ามาที่Camera Calibration นะฮะ แล้วก็Standard Camera Standard แล้วก็เพิ่มสีให้นิดหนึ่งนะ โอเคประมาณบวก4ก็โอเคแล้วฮะ ต่อไปก็เรามาดู preview กันอันนี้แล้วสีกีตาร์มันแดงขึ้น เยอะเลย โอเค Open Image นะวันนี้จะมาสอนวิธีการทำวินเทจแบบง่ายๆครับคือใช้ preset ฮะ ผมส่วนใหญ่จะใช้ preset ผมชอบโปรแกรมนี้ฮะColor Efex Pro 4 มัน preset ค่อนข้างใช้ได้เลยรอแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บเดียวใจเย็นๆเงี้ยคอมเทพๆมันจะให้เวลาคิดก่อนนะถ้าเป็นคอมพวกคอมแรงจัดมันจะไม่ให้เวลาคิดนะเราจะพอเราเปิดโปรแกรมเราจะไม่รู้ทำอะไรไม่ใช่ละโอเคเราจะใช้คำสั่งนี้นะ Film Effect Vintage กดเข้าไป แล้วก่อนอื่นเรามาเลือกโทนกันนะ โทนว่าชอบโทนประมาณไหน ก็มีค่อนข้างหลายโทนนะฮะ เยอะมาก ภาพวินเทจผมชอบโทนนี้ ภาพวินเทจจะเป็นภาพที่ค่อนข้างแปลกนิดหนึ่งครับ ภาพบางภาพจะไม่สามารถเข้ากับได้โทนเดิมๆ สมมุติถ้าคุณมีภาพใหม่อาจจะไม่ใช่ภาพกีตาร์นี้โทนนี้ก็อาจจะไม่เข้า คือต้องลองดูหลายโทนมากครับทางง่ายๆ คือใช้ preset ดีกว่า ปรับค่านี้มาที่เต็ม max นะฮะ โอเค แล้วก็ผมจะใส่ vignette ไว้หน่อยเพราะว่าพวกภาพแบบนี้ ภาพวินเทจต้องมี vignette ครับถึงจะเท่ประมาณขนาดนี้นะโอเค ลด saturate นิดนึงสีจะได้สดน้อยลงหน่อย เพราะว่ามันสดเกินไป แล้วก็ warm อะให้เป็นโทนอุ่นๆ สัก 100%ไปทางนี้จะเป็นโทนเย็นนะเป็นโทนอุ่น คนอบอุ่น เปลี่ยนไปกับคนอบอุ่นอะไรประมาณนี้เพิ่ม brightness สักนิดหนึ่งให้มันดู ถ้าวินเทจควรจะมีส่วนที่มันจ้าๆด้วยนะฮะผมคิดว่านะสำหรับผม ผมก็เพิ่ม brightness ให้ตรงนี้มันจ้า โอเคครับ แค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูหลักการใส่ฟอนต์กันนะฮะ เดี๋ยว สำหรับหลักใหญ่ๆใจความผมจะใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่า Circular สามารถ search แล้วดาวน์โหลดได้ใน YouTube ฮะ แล้วก็พิมพ์เลย ครับผมเสี่ยวฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นะฮะFacebook Fanpage ผม ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีฮะ